เรา ยังมีโอกาส ศึกษารีบศึกษาซะก่อน ศึกษาและการฟังอย่างเดียวไม่พอ ต้องลงมือปฏิบัติจริงๆลำพังการฟังธรรมะนะยังไม่เข้าใจธรรมะหรอก ธรรมะเข้าหู เข้าไปอยู่ในสมอง แล้วก็ค่อยๆเสื่อมไปสลายไป เดี๋ยวก็ลืม ธรรมะภาคปฏิบัตินะทำให้ถึงอกถึงใจความรู้อันนี้ข้ามภพข้ามชาตินะ อย่างถ้าเราเคยรักษาศีลเข้มแข็ง ตั้งใจรักษามันได้ตลอดชีวิตเนี่ย ชาติต่อไป เราเกิดในสุคติภูมิ ใจเราก็น้อมไปในทางที่จะรักษาศีล บางคนก็อยากจะบวช อันเนี้ยใจเขาน้อมไปทางเนกขัมมะ เป็นความคุ้นเคยของจิต เพราะฉะนั้นถ้า เราสะสม ความเคยชินอันดี ในทางปฏิบัติธรรมเนี่ยศีลสมาธิปัญญาของเราสะสมไปเรื่อยๆให้ใจมันคุ้นเคย แล้วถ้าเราบรรลุมรรคผลในชาตินี้ก็ดีไป ถ้าไม่บรรลุนะเราก็จะมีสมบัติ อันวิเศษเนี้ยติดตัวไปมีอริยทรัพย์ติดตัวไป ทรัพย์อย่างอื่นต้องทิ้งไว้ในโลกให้เป็นของคนอื่น อริยทรัพย์นั้นเป็นของที่จะติดตัวเราไป ไปไปเสิร์ชดูนะคำว่าอริยทรัพย์อะ แล้วสำรวจดูอันไหนที่เรายังบกพร่องอยู่ นะ แล้วสะสมไว้